Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ว่าชาวราศีเมษจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีเมษด้วยนะคะ การงานการเงินในอดีตของชาวราศีเมษเป็นมาอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะ The Moon Page of Pentacles Strength เก้าดาบและก็ไพ่แปดไม้นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกนะคะในอดีตนั้นการงานการเงินของชาวราศี เมษนั้น ค่อนข้างที่จะเรียกว่า เอ่อรู้สึกว่าคุณนั้นเคยรับเงินแบบลับๆนะคะอาจจะเป็นเงินใต้โต๊ะหรือว่าเงินแบบลับๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเงินเงินก้อนนี้นะคะบางทีคุณอาจจะไม่กล้าบอกใครเลยก็ได้นะสำหรับเงินก้อนนี้นั่นเองนะ คุณนั่นแหละเป็นคนที่รู้ดีมากที่สุดนะคะไม่ต้องตอบอาจารย์ว่าเอ่ออะไรยังไงหรอกนะคะก็ตอบตัวเองนั่นแหละนะคะว่าเงินลับๆนี่คุณได้มาอย่างไรนะคะบางทีก็ได้มาจาก เอ่อเงินใต้โต๊ะหรือว่าได้มาจากการที่ทำอะไรอ่ะ การพนันออนไลน์หรือว่าการที่แบบ เสี่ยงโชคแบบมาแบบมันไม่ค่อยที่จะถูกต้องอะนะคะมันเป็นเงินประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็น Page of Pentacles Page of Pentacles นะในเรื่องของการงานการเงินอาจารย์ก็รู้สึกว่า เอ่อคนที่มีลูกเป็นผู้ชายนะ เขาจะรู้จักคุณค่าของเงินมากเขาเรียกว่าเป็นเทพบุตรนะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือมีลูกเป็นเทพบุตรนะ เขาเก่งในเรื่องของการค้าขายถ้าคุณมีร้านหรือว่าค้าขายอยู่แล้วแล้วมีลูกชายประเภทนี้คือเขาก็จะช่วยพ่อแม่ทำมาหากินนะคะไม่เกี่ยงนะคะเงินเล็กเงินน้อยเขาก็ไม่เกี่ยงค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไปเด็กคนนี้จะไม่มีวันตกทุกข์ได้ยากแน่นอนนะคะอันนี้สำหรับใครที่มีลูกชายเนาะที่แบบ เออตัวเองเปิดร้านขายของหรือมีการค้าขายอยู่แล้วแล้วเขาก็จะมาช่วยธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะ เขาพยายามที่จะหางานพิเศษทำด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีร้านอาหารหรือว่าไม่มี ร้านค้าเป็นของตัวเองนะคือคนที่เป็นเด็กที่ค่อนข้างรู้จักคุณค่าของเงินนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะไพ่ Strength สำหรับไพ่ Strength เองนั้นอาจารย์คิดว่าชาวราศีเมษนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคุณเป็น working woman นะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความอดทนมุ่งมานะนะคะไม่ง้อผู้ชายนะคะสิ่งไหนที่คุณพอทำได้คุณทำไปเลยนะคะนี่ก็ประมาณว่าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆและก็บางคนเนี่ยในอดีตถึงยังคงโสดอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าคุณเก่งไปซะหมดทุกอย่างแล้วก็มีความเป็น working woman นั่นเองนะคะทำงานเก่งสารพัดสารเพเลยนะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษนะคะก็ประมาณว่ามีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะเจ้านายคนนี้มีความเอื้ออารีนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณได้เลยนะนะคะในการทำงานเธอไม่ใช่แค่สั่งสั่งแล้วก็เดินจากไปแต่ทำให้ดูทำให้ลูกน้องดูเป็นโรลโมเดลที่ดีให้กับลูกน้องทั้งหลายนะคะอืมค่อนข้างที่จะได้เจ้านายผู้หญิงที่ดีนะสำหรับชาวราศีเมษผู้ชายเนาะต่อมานะคะก็คือไพ่เก้าดาบในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษนอนไม่ค่อยหลับมีความคิดกังวลวิตกกังวลนั่นนี่นู่นนั่นมีเรื่องในหัวนี่เยอะแยะร้อยแปดนะคะนะบางทีอาจจะทำให้สุขภาพคุณแย่ลงก็ได้นะอาจจะมีอาการสายตาผ้ามัวนะปวดหัวไมเกรนกระทันหันนะคะนะยังไงก็อย่าคิดมากนะคะแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะอาจารย์ก็แค่อ่านทวนว่าในอดีตคุณเกิดอะไรขึ้นเนาะต่อมาเป็นไพ่แปดไม้ไพ่แปดไม้ใบนี้นะอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีบางคนขยับขยายธุรกิจหรืออยากจะขยับขยายธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นหรือมีสาขามากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้สำหรับไพ่แปดไม้นั่นเองนะคะในเรื่องของการทำงานคือมันกำลังจะอยู่ในช่วงที่แบบฟื้นฟูธุรกิจนะคะหลังจากที่แพนเดมิกหรือว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นเองนะพยายามที่จะฟื้นธุรกิจตัวเองให้ได้นั่นเองนะโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตเนาะต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนะคะการงานการเงินคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Strength Page of Pentacles The World Eight of Wands และก็ไพ่แปดเหรียญนะคะไพ่ Strength ในช่วงปัจจุบันนี้ขึ้นมาอีกแล้วจากในอดีตแล้วก็จับได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่ายังไงก็ตามนะคะก็รู้สึกว่าชาวราศีเมษทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั้นมีโอกาสที่จะได้เจ้านายที่เขาเรียกว่าอะไรมีความเอื้ออารีนะคะมีความอ่อนโยนมีความแบบ เออแบบว่าเข้าใจลูกน้องอะนะคะ เจ้านายคนนี้โดยเฉพาะคนที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะ และเธอเป็น working woman ที่ดีนะคะเอ่อไม่ใช่แค่ว่าจะสั่งสั่งอย่างเดียวเธอทำให้ดู ถือว่าเธอเป็น role model ที่ดีมากๆสำหรับลูกน้องนั่นเองนะคะ ต่อมานะเป็นไพ่ Page of Pentacles เอ่ออย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ชาวราศีเมษนั้นรู้จักคุณค่าของเงินตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้คุณก็ยังรู้สึกว่าเงินนั้นมันหายากนะคะ เวลาใช้จ่ายอะไรคุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อยจึงรู้คุณค่าของเงินว่าเงินนั้นมันหายากนะคะ ถ้ามีลูกนะคะ ก็มีลูกเหมือนเป็นเทพบุตรเลยนะคะรู้จักคุณค่าของเงินช่วยเหลือพ่อแม่ทำมาหากินเก็บหอมรอมริบได้เก่งมากๆนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ The World นะ คุณมองเห็นสัจธรรมของชีวิตมากยิ่งขึ้นหรือปล่อยวาง ปัญหาต่างๆในชีวิตไม่ว่าอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินการงานอะไรก็ตามนะคะ คุณรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มผ่อนคลายขึ้น มันเริ่มดีขึ้นนะคะ ไม่ได้สับสนหรือว่าไม่ได้แบบ กดดันเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ในช่วงปัจจุบันคุณจะรู้สึกรีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ และก็สำหรับบางคนที่มีแผนว่าจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไปทำงานนะคะ หรือบางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานไปตามสามีหรือภรรยาที่ต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา นะคะ จะไปทำงานหรือจะไปเยี่ยมแฟนหรือจะไปย้ายไปอยู่เลย ก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ The World คือมันเป็นไพ่สูงสุดแล้วสำหรับไพ่ที่แบบไปต่างประเทศแล้วก็ได้ดีนะคะ อืม บาง บางทีนะคะ การที่ชาวราศีเมษกำลังรออยู่ในช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจะเรียนภาษา หรือว่ากำลังจะรอวีซ่าก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาก็คือ Eight of Wands ไพ่ใบนี้นะคะ หนึ่งไม้ก็แสดงว่าการที่คุณได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หรืองานที่คุณท้าทายมากยิ่งขึ้น หรือบางทีคุณอาจจะเป็นเด็กจบใหม่จากมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็อยากจะลองทำ อาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นทำงาน ได้ดีนะ หรือบางคนอาจจะไปสมัครงานไว้ มีเกณฑ์ว่าเขานั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณ นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ หรือว่าจะได้เริ่มต้นทำงานแล้ว เร็วๆนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม ต่อมานะคะก็คือไพ่แปดเหรียญในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นขยันขันแข็งเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะทำงานประจำหรือว่าทำงาน โอ ที หรือว่าทำงานนอกเวลาหรือว่าทำงานเสริมนะคะเป็นอาชีพของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่อนข้างที่จะขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวมากๆเป็นคนที่อยากเห็นตัวเองนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะบางคนมีฝีมือในตัวเองนะคะคือเป็นงานที่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองชาวราศีเมษนั้นจะชอบเป็นพิเศษนะคะในช่วงปัจจุบันโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษเนาะผ่านไปแล้วต่อมาเราก็จะมาดูอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะ Queen of Cups Eight of Swords The Chariot Page of Swords นะคะอ่าและก็ไพ่สี่ถ้วยนั่นเอง ว้าว อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมองหาการไปทำงานที่ต่างประเทศนะ รู้สึกว่าฟ้าเปิดแล้วนะคะสำหรับคนที่แบบว่าถามใจตัวเองมานาน แล้วก็เรียนภาษามาได้สักระยะเวลาหนึ่งอยู่นะคะ คิดว่าตัวเองวันหนึ่งอยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ หรืออยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศนั้น มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ Queen of Cups เองนั้นคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ภรรยาที่ว่านอนสอนง่ายนะคะ แล้วก็อยู่ในโอวาทของสามีดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกได้ดี อันนี้คุณก็ไม่ต้องได้ห่วงอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี แล้วก็ไพ่ Eight of Swords นั้นเป็นไพ่ที่แบบ ถ้าคุณถามว่าคุณจะมีโอกาสไปทำงานต่างประเทศแล้วประสบความสำเร็จแล้วจะไปได้ดีไหม ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าไปได้ดีทำงานที่ต่างประเทศนั้นดีมากๆนะคะ เป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนว่าไปทำงานประเทศต่างประเทศนั้นคุณ work แน่นอนนะคะอ่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนเริ่มต้นนั้นมันอาจจะมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นเรื่องภาษาอาจจะเป็นเรื่องวีซ่าอาจจะเป็นเรื่องการปรับตัวอาหารการกินหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณผ่านช่วงแรกนี้ไปได้ก่อนเนี่ยคุณโอเคมากประสบความสำเร็จนะคะ การไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศนั่นเองสำหรับไพ่ The Chariot นะคะก็เป็นไพ่ต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์รู้สึกว่ารู้สึกดีอะกับชาวราศีเมษที่แบบว่าใฝ่ฝันอยากไปทำงานต่างประเทศนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ The Chariot ได้มาบอกว่าบางคนอาจจะ คบหาดูใจกับชาวต่างชาติหรือต่างประเทศอยู่นะคะมีเกณฑ์ว่าเขานั้นจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณอาจจะไปเยี่ยมเขาที่ต่างประเทศแล้ววันหนึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนได้เลยนะ เป็น citizen ของประเทศเขาได้เลย นะคือมันเป็นที่สุดแล้วสำหรับไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ใบต่อมาก็คือ Page of Swords นะคะสำหรับไพ่ Page of Swords เองนั้นเป็นไพ่ที่รู้สึกว่าในช่วงที่ คุณยังเด็กหรือว่าอายุยังน้อยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองและก็ดื้อรั้น นะคะไม่เชื่อฟังคำพ่อแม่หรือว่าอะไรเป็นคนค่อนข้างดื้อนะบางคนอาจจะดื้อเงียบเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้แต่เมื่อคุณโตขึ้นนะคะคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองโฟกัสนั้นมีอะไรบ้างนะคะ จึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นรู้สึกว่า อยากจะมองหาสิ่งที่เป็นท้าทายในชีวิตบ้างอยากจะออกไปทำงานต่างประเทศอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเลยก็มีเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่ สี่ถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่สี่ถ้วยเองนั้น อาจารย์คิดว่า คุณรู้สึกจะเบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะกับการทำงานนะบางทีคุณอาจจะทำงาน ที่ตรงนี้หรือบริษัทนี้มาเป็นเวลานานแล้วมันเบื่อมันไม่มีอะไรจะทำตื่นขึ้นมา เอ่อเท่าไหร่เจ็ดโมงเช้ารีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะไปตอกบัตรหรือรีบไป เอ่อ เซ็นเพื่อที่จะเข้างานให้มันทันหรือว่าอะไรก็ตามแล้วก็เลิกกลับงานมานะคะ กินข้าวอาบน้ำนอนนะคะชีวิตมันเป็นเหมือนวงกลมอะนะคะในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เรื่อยๆคุณรู้สึกว่าชีวิตมันเบื่อ นะคะมันไม่มีอะไรที่น่าค้นหานะคะ คุณจึงรู้สึกว่าชีวิตน่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้จึงทำให้คุณคิดอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศนั่นเอง นะคะอืม แต่บางทีนะบางคนที่ชาวราศีเมษไปสมัครงานไว้อาจารย์รู้สึกว่า เอ่อเขาก็เสนอมานะแต่ว่ารู้สึกว่าเงินเดือนนั้น เรายังไม่พอใจอะนะคะเราจึงปฏิเสธเขาไปนะคะจึงทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะงานนั้นก็ยังไม่ใช่งานนี้เงินเดือนก็ยังไม่ถึงนั่นนี่นู่นนั่นจึงทำให้คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเรื่องมากนิดนึง นะคะแล้วทำให้คุณนั้นเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะในการทำงานเป็นพิเศษในช่วงนี้ โอเคต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะ ให้กับชาว ราศีเมษเลยก็แล้วกันเนาะ สามใบนะ King of Pentacles Knight of Cups และก็ King of Wands นะคะสำหรับไพ่ King of Pentacles เองนั้นนะคะก็บอกให้รู้ว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในการที่คุณได้ลงทุนได้ทำงานอะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะสินเชื่อการเงินการธนาคารอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่า คุณนั้นนะคะ เหมือนว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคนคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายนะคะวัยกลางคน เขา ช่วยเหลือคุณได้ทุกอย่างนะคะถ้า ดูเหมือนว่า ค่อนข้างที่จะเป็นเจ้านายที่เข้าใจลูกน้องนะคะถ้าเป็นเจ้านายลูกน้องกันนะ นะคะ เอ่อแล้วก็ชาวราศีเมษนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยในเรื่องของการเงินนะคะคือ King of Pentacles นั้นมันเป็นทุกอย่างแล้วนะคะคือประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแค่คุณใช้ความรู้สึกกำลังกายกำลังใจของคุณนะคะ อย่าเลิกงานหรือว่าอย่าเบื่องานจนแบบ ละทิ้งโอกาสดีๆไปนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ Knight of Cups นั่นเองนะ Knight of Cups ก็หมายความว่าในช่วงนี้คุณก็จะมีการเดินทางหน่อยนิดนึงนะคะในการมีการเดินทางออกไปสัมมนาออกไปประชุมนั่นนี่นู่นนั่นเดินสายนะคะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นมีความพอใจหรือว่ามีความรักในเนื้องานนี้จะได้รู้สึกไม่ต้องเบื่อหรือว่าอยู่กับที่มากจนเกินไปนะคะ ต่อมาก็คือ King of Wands สำหรับไพ่ King of Wands เองนั้นนะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นได้เจ้านายที่ดีมากๆทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายชาวราศีเมษนะ นะแล้วก็คุณมีอะไรสามารถไปปรึกษาเขาได้เขาเป็นชายวัยกลางคนนะคะและเขามีประสบการณ์มากในการทำงานถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรคุณสามารถไปปรึกษาเขาได้นะ นะคะไม่ต้องกลัวนะแล้วเขาเป็นคนที่แบบเป็นกันเอง กับลูกน้องทุกคนด้วยนะคะ นะคุณสามารถเอาเขาเป็นโรลโมเดลหรือว่าเป็นตัวอย่างในการทำงานได้เลยนะคะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานแต่ไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสหรือว่าหน้าดุใส่ลูกน้องนะคะอะไรจะประมาณนั้นนะคะหรือชาวราศีเมษนะคะมีโอกาส ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน สายงานแล้วคุณจะมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ King of Wands นั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีเมษนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวก ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ